สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รู้ทันการเมืองไทย ถ้าอยากรู้ทันการเมืองต้องดูรายการนี้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมีทั้งเรื่องราวที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็เรื่องร้อนๆกับการเลือกตั้งที่สหรัฐอเมริกาก็จะพูดกันด้วยนะคะ แต่ว่าในเบรกแรกนี้เนี่ยต้องคุยเรื่องนี้เลยค่ะสำหรับเรื่องของที่ดินเขากระโดง ใครที่ติดตามข่าวนี้เนี่ยคงจะรู้สึก ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี ต้องใช้คำว่า พูดออกไปแบบนี้ได้ยังไง ก็คือการรถไฟไม่รู้ว่าที่เขากระโดงเป็นของการรถไฟเหรอนะคะ แล้วก็จะหาเรื่องไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลนะคะ ที่มีการสั่งให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ของเอกชนเนี่ยกลับคืนมาอยู่ในส่วนของการรถไฟ เรื่องนี้ต้องพูดคุยกับท่านนี้เลยนะคะ ท่านไพศาล พืชมงคลนะคะ สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับ
อาจจะต้องให้ท่านไพศาล เล่าย้อนที่มาที่ไปให้คุณผู้ชมที่อาจจะไม่ได้ติดตามเนี่ยให้เห็นภาพก่อนว่าเรื่องราวความเป็นมาของเรื่องนี้เป็นมาเป็นไปยังไงค่ะ
คือตอนนี้เรื่องที่ดินเขากระโดงนะครับความจริงมันเรื่องเกิดขึ้นมานานแล้ว แล้วก็ปล่อยปละละเลยทอดทิ้งมา
ค่ะ
จนทั้งอยู่ๆมันก็ดังระเบิดเถิดเทิงขึ้นมา
ค่ะ
เหตุที่ดังระเบิดเถิดเทิงขึ้นมาเพราะกรมที่ดินเนี่ยตั้งคณะกรรมการตรวจสอบว่าที่ดิน เขากระโดงนี่เป็นของการรถไฟหรือเปล่าอยู่ที่ไหนนะครับ
อ๋ออยู่ๆกรมที่ดินก็ตั้งเรื่องมาแบบนี้
ก็ผูกแรงกดดันนะครับเขามีคนไปร้องจะให้เขาตรวจสอบไต่สวนนี่ว่า
ทำไมไม่ยึดคืนมา
ทำไมไม่ดำเนินการตามคำพิพากษาสักที
อืม อืม
ก็ร้อนตัวก็ไปตั้งกรรมการ แล้วก็ไปตรวจสอบ แล้วในสุดก็คณะกรรมการก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ
ค่ะ
และกรมที่ดินก็มีหนังสือแจ้งไปที่การรถไฟว่า กรมที่ดินจะไม่เพิกถอน เอกสารสิทธิ์ ที่ดินเขากระโดงเพราะไม่รู้ว่าที่ดินอยู่ที่ไหนนะครับทีนี้เรื่องมันก็ดังกระหึ่มเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าการฉีกคำพิพากษาหรือการเห็นคำพิพากษาเป็นเศษกระดาษเนี่ย
อืม
มันเพิ่งเกิดเรื่องคดีส่งตัวไป ที่เทวดาไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวนะครับมันย่ำยีหัวใจคนไทยหนักอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
มาเรื่องนี้ก็ซ้ำเติมเข้าไปอีกคนมันก็เลยเริ่มทนไม่ไหวนะครับมันเลยดังระเบิดเถิดเทิงขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้เพื่อจะให้พี่น้องเข้าใจ เรื่องนี้นะครับผมก็ย้อนอีกทีหนึ่งความจริงเราพูดกันครั้งหนึ่งแล้วเรื่อง
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ดินเขากระโดงเนี่ยนะครับก็จะย้อนไปนิดสั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเมื่อรัชกาลที่5สถาปนาการรถไฟเนี่ยก็ได้พระราชทานที่ดิน ให้แก่การรถไฟถึง 500,000 กว่าไร่ทั้งประเทศนะครับ
โอ้
ที่ดินประเภทแรกคือใช้ในการรถไฟโดยตรงเช่นเป็นที่ทำรางที่ตั้งสถานีเนี่ยเรียกว่าใช้ในกิจการโดยตรง
อืม
อันที่สองก็ที่ที่ทำเลดีๆ เพื่อให้การรถไฟเนี่ยนำเอาที่ดินพวกนี้
ไปใช้ในเชิงพาณิชย์
ไปให้เขาเช่าหาประโยชน์
อืม
เอารายได้มาเป็น ต้นทุนของการรถไฟ เพื่อการรถไฟเนี่ยต้นทุนต่ำลง จะได้เก็บค่าโดยสารกับประชาชน
โดยสาร ถูกลง
ถูกลงนะครับ
ค่ะ
อันที่3ก็พระราชทานเพื่อให้ใช้ประโยชน์ในการรถไฟ
อืม
คือที่ดินนี้ไม่ใช้ในกิจการโดยตรง แต่ใช้เพื่อประโยชน์ของการรถไฟ ที่ดินพวกนี้เนี่ยก็จะมีมากในภาคใต้
อืม
ภาคเหนือ ภาคอีสานนะครับ อย่างในภาคใต้เนี่ยมีมาก เพื่อเป็นที่ดินสำหรับที่เป็นป่า เพื่อเอาไม้ป่าเนี่ยมาทำเป็นฟืน
อืม อ๋อ
เพราะตอนนั้นสมัยนั้นรถไฟเนี่ยต้องใช้เป็นรถไอ้น้ำต้องใช้ฟืน
ค่ะ
ก็ต้องมีไม้ก็ต้องมีป่า เพื่อเอาไม้มาทำฟืนรถไฟ
อืม
และต้องเอาไม้เนื้อดีเนื้อแข็งเนี่ยนะครับ
มาทำหมอน
มาทำเป็นหมอนรถไฟด้วย
อืม
ก็มีหลายพื้นที่นะครับ ทีนี้ก็สำหรับที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยที่เขากระโดงเนี่ย
ค่ะ
ก็พระราชทานให้ทั้งสิ้นเนี่ย 5,083 ไร่ เพราะที่นั่นเนี่ยเป็นแหล่ง หินลูกรังที่มีคุณภาพดีที่สุดของประเทศไทย
อืม
ที่สามารถเอามาระเบิดมาย่อยแล้วเนี่ย
อืม
ปูพื้นรางรถไฟได้นะครับ ก็พระราชทานเพื่อใช้ประโยชน์เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ต่อมาเนี่ย นักการเมืองเนี่ยก็เข้าไปยึดครองที่ดิน 5,083 ไร่เนี่ยทั้งหมดนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
แล้วไปตั้งโรงโม่หินระเบิดหินขายทั่วไปขายการรถไฟด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็หนักๆก็ไปออกเอกสารสิทธิ์
อ้อ
เป็นชื่อของนักการเมืองทั้งนั้นทั้งตระกูลเลยนะครับ
อืม ค่ะ
รวมทั้งเป็นบริษัทบ้างอะไรบ้างเนี่ยเป็นของนักการเมืองทั้งหมด นี่ต่อมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วมาเนี่ยก็มีการร้องเรียนเรื่องนี้กันสารพัดเรื่องนะครับ
ค่ะ
จนในที่เอาสรุปแล้วกันสั้นๆว่าคดีขึ้นสู่ศาลฎีกา
ค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดนะครับ ก็มีคำตัดสินถึงที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ
คำตัดสินอันที่หนึ่งก็คือว่าที่ดินเขากระโดง 5,083 ไร่เนี่ยเป็นที่ดินพระราชทาน ที่รัชกาลที่ 5 มีพระบรมราชโองการพระราชทานให้ แล้วก็รัชกาลที่6เนี่ยได้ตราพระกฤษฎีกาซ้ำไปอีกนะครับ ให้ที่ดินพื้นนี้เป็นของการรถไฟ
อืม
เพื่อใช้ในกิจการของการรถไฟ ก็ศาลฎีกาก็ตัดสินว่า ที่ดินเขากระโดง 5,083 ไร่นี่เป็นของการรถไฟ
ค่ะ
แล้วก็อีกฉบับหนึ่งก็ตัดสินว่า ให้กรมที่ดินเนี่ยเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่เอกชนหรือนักการเมืองเนี่ยไปขอออกเอกสารสิทธิ์เป็นชื่อตัวเองนะครับ
อืม
ให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดกลับไปเป็นของการรถไฟ
อืม
เรื่องก็ตัดสินแล้วนะครับ ก็ทิ้งร้างอยู่อย่างนั้นนะครับ การรถไฟก็ไม่เข้าไปดำเนินการถือครองที่ดิน
อืม อ๋อ
ไม่ดำเนินการบังคับคดีตามคำพิพากษา
อืม
กรมที่ดินก็ไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์แล้วก็ทิ้งร้างอยู่ตั้ง
อ๋อ
6-7 ปี
อืม
จนกระทั่งคุณวีระสมความคิดเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนแกก็เป็นคนร้องด้วยนะครับ
ค่ะ
แกเห็นว่าเรื่องคาราคาซังและไม่มีใครอย่างนี้เป็นการดื้อแพ่ง และไม่รักษาประโยชน์ของรัฐทำให้รัฐเสียหายเนี่ย แกก็เขย่าว่าแกจะไปร้องอีก ทีนี้จะร้องให้เอาผิดทั้งอธิบดีกรมที่ดินทั้งผู้บริหารการรถไฟทั้งรัฐมนตรีคมนาคมซึ่งสั่งการรถไฟ
อืม อืม อา
และรัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งสั่งการกรมที่ดินนะครับ
อ้อ อืม
พอคุณวีระออกไปเขย่าอย่างนี้ปั๊บเนี่ยก็เกิดการไหวตัวขึ้นมา
ค่ะ
กรมที่ดินก็มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ เพื่อไปตรวจสอบเพื่อปฏิบัติตามคำพิพากษานั่นแหละแต่ต้องตั้งกรรมการตรวจสอบขึ้น2ชุด
อา ค่ะ
กรรมการตรวจสอบทำงานไม่ถึงเดือนนะครับก็ออกมติว่า จะไม่เพิกถอนกรรมสิทธิ์ ที่ดินเขากระโดงเพราะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็ทำรายงานสรุปก็อธิบดีกรมที่ดินก็มีหนังสือแจ้งไปที่การรถไฟว่า
อืม
กรมที่ดินไม่เพิกถอนสิทธิ์เพราะไม่ปรากฏว่าที่ดินอยู่ตรงไหน
ค่ะ
มันก็เลยย่ำยีเหยียบย่ำหัวใจคนไทยหนักเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ใครๆก็รู้ว่าที่ดินการรถไฟเนี่ยรัชกาลที่5มีพระบรมราชโองการพระราชทานอยู่ชัดเจนก็เป็นหลักฐานอยู่ในคดี พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ก็ตราพระกิติกามีแผนที่ท้ายพระกิติกา ให้ที่ดิน 5,083 ไร่นี่เป็นของการรถไฟ
ค่ะ
นะครับและศาลฎีกาศาลปกครองสูงสุดก็พิพากษาตรงกันในทางเดียวกันนะครับ
อืม
ว่าให้กรมที่ดินเพิกถอน เอกสารสิทธิ์กับเปรียบแก้ชื่อเป็นของการรถไฟเสีย
ค่ะ
ซึ่งถ้าปกติทั่วไปนี่นะครับเมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดอย่างนี้
อืม
กรมที่ดินและส่วนราชการทั้งหมดก็ผูกพันและต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาโดยไม่มีข้อยกเว้นนะครับ ก็เพียงแต่ปฏิบัติตามคำพิพากษาก็คือว่าที่ดินเขากระโดงทั้งหมดกรมที่ดินก็ที่ออกโฉนดเป็นชื่อคนอื่นเนี่ยก็เพิกถอนหมดแล้วแก้ชื่อในทะเบียนในโฉนดนี่นะครับรวมทั้งในระหว่างกรมที่ดินเนี่ยเป็นชื่อของการรถไฟก็เท่านั้นเอง
ค่ะ
ที่ไหนแต่ไหลมาเขาก็ทำอย่างนี้ ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังคดีสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้มันเรื่องมันมาร้อนๆ10 กว่าปีนะครับไอ้นั่น400 กว่าปี คือคดีพระพุทธบาท
อืม
ถือที่เป็นที่วัดพระพุทธบาทนี่นะครับเป็นวัดเก่าแก่มาแต่ครั้งอยุธยา
ค่ะ
ก็มีตายายสองคนเนี่ยไปอาศัยที่ดินใกล้วัดพระพุทธบาทเนี่ยปลูกบ้าน
ค่ะ
ต่อมาก็มีคนไปซื้อที่ดินแปลงนี้จากผู้มีชื่อซึ่งออกโฉนดไปแล้วนะครับ
อือฮึ
เมื่อได้โฉนดไปแล้วเขาก็มาฟ้องขับไล่สองตายาย
อืม
สองตายายนี่ยากจนแต่ละวันเนี่ยก็ทำบุญตักบาตรวัดพระพุทธบาทเนี่ยเป็นประจำพระก็บอกว่าที่ดินนี้เป็นที่ดินวัด
ค่ะ
สำหรับมัคคทายกคนนี้เป็นมัคคทายกไปแล้วนะครับ
อืม
ก็วัดก็จะให้อยู่อาศัย
อืม
อันนี้ก็รู้ว่าเป็นที่ดินของวัดนะครับแต่ไม่มีหลักฐานหลักฐานเป็นของเอกชน
ค่ะ
ต่อมาคนที่ซื้อที่ดินแปลงนี้ไปเนี่ย ก็มาฟ้องขับไล่สองตายายนี้ออกจากที่ดินอ้างว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ สองตายายนี่ก็มาหาสำนักงานธรรมนิติซึ่งเป็นสำนักที่ผมอยู่นี่นะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งตอนนั้นผมยังเป็นทนายหนุ่มรูปหล่อเป็นเด็กอยู่นะครับ
<chuckles>
ยังมีหน้าที่ถือกระเป๋าสำนวนเดินตามหัวหน้าสำนักงาน
อืม
ท่านประดิษฐ์เปรมโยธินเป็นทนายความเรื่องนี้ พอไต่สวนคดีเนี่ยตายายก็บอกว่าเนี่ยที่ดินเนี่ยตายายรู้ว่าเป็นของวัด
อืม
เป็นของวัดที่ได้มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรมมอบให้
ค่ะ
แค่นี้หัวหน้าสำนักงานผมก็ไปหาข้อเท็จจริงจากทางวัดเลยว่าเป็นยังไงพระก็บอกเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าอาตมาเกิดไม่ทัน
อืม
หัวหน้าสำนักงานผมก็ไปหากำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ว่าที่ดินตรงนี้เป็นยังไง พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านก็บอกเขาว่ากันว่าเป็นของวัดแต่ไม่มีใครรู้เห็นว่าเกิดไม่ทันทั้งนั้นนะ
อืม
หัวหน้าสำนักงานผมก็ให้ไป เชิญคนเฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่นี่นะครับที่อยู่พื้นที่ยาวนานเนี่ยมาไต่สวน
อืม
มาสอบพยานน่ะ ก็ได้ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่นั้นก็บอกผมเกิดไม่ทันลุงเกิดไม่ทันยายเกิดไม่ทันหรอกแต่ว่าที่ได้ยินปู่ย่าตายายเล่ากันมาเนี่ยที่ดินตรงนี้เป็นของวัดพระพุทธบาท พระเจ้าทรงธรรมมาทำบุญที่วัดพระพุทธบาท แล้วก็มีน้ำใจศรัทธา ก็ถวายไว้ในพระพุทธศาสนา หัวหน้าสำนักงานผมท่านเป็นโยธินท่านเป็นนักประวัติศาสตร์ท่านเป็นนักเรียนเก่าโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ยนะโรงเรียนเดียวคุณสนธิเนี่ยพวกนี้จะเก่งทางประวัติศาสตร์
ค่ะ
เมื่อได้ข้อเท็จจริงอย่างนี้ก็รวบรวมพยานหลักฐานบุคคลไว้เสร็จสรรพแล้วเนี่ย
อืม
ก็ไปหาหลักฐานที่เป็นตำนาน
อืม
ก็พบตำนานวัดพระพุทธบาท ซึ่งและไปพบจดหมายเหตุในสมัยกรุงศรีอยุธยา
โอ้
ว่าพระเจ้าทรงธรรมเนี่ยได้เสด็จมาทำบุญที่วัดพระพุทธบาท
อืม
แล้วยกที่ดินรอบพระพุทธบาทเนี่ยให้เป็นของวัดนั่นเป็นจดหมายเหตุนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และตำนานวัดพระพุทธบาทเนี่ยก็มีระบุชัดเจนว่าเมื่อจุลศกเท่านั้น
อืม
พระเจ้าทรงธรรมได้เสด็จมา ทำพระราชกุศลมาบูชาพระพุทธบาทแล้วก็มีน้ำใจพระราชศรัทธา จึงประกาศขึ้นท่ามกลางสงฆ์ว่า ขอให้สงฆ์ทรงจำไว้ว่าที่ดินรอบพระพุทธบาท1 โยชน์ไปจนถึงธารทองแดงนะครับ ข้าพเจ้าขออุทิศไว้ในพระพุทธศาสนาถวายเป็น ไว้แก่วัดพระพุทธบาทก็มีตำนานวัดพระพุทธบาทเขียนไว้อย่างเงี้ย หัวหน้าสำนักงานผมก็เอามารวบรวมเป็นสำนวนความแล้วก็ต่อสู้คดี บอกว่าโจทก์ที่มาฟ้องขับไล่เนี่ยไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์
อืม
ที่ดินนี้เป็นของกรรมสิทธิ์ของวัดพระพุทธบาทตามพระบรมราชโองการของ พระเจ้าทรงธรรมในสมัยอยุธยา
ค่ะ
แม้ว่าจะมีการออกโฉนดไปการออกโฉนดก็ไม่ชอบเพราะเมื่อเป็นกรรมสิทธิ์ของวัดแล้วเนี่ยจะโอนได้ก็แต่โดยพระราชบัญญัติวันการออกเอกโฉนดเนี่ยไม่ชอบโดยกฎหมายนี่ก็ต่อสู้อย่างนี้
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ร้องสอดนะครับขอให้ศาลเรียกวัดพระพุทธบาทเข้ามาในคดีเพราะเป็นผู้เจ้าของที่ดินเนี่ยศาลก็มีหมายเรียกวัดพระพุทธบาทเข้ามาในคดีศาลชั้นต้นก็เห็นว่าหลักฐานไม่มีหลักฐานที่ฟังได้ไม่มีประจักษ์พยาน
อืม
ที่รู้เห็นว่าที่ดินนี้เป็นของวัดพระพุทธบาทก็ยกฟ้อง
ค่ะ
ก็มีการอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับ
อืม
บอกว่าคำเล่าข่าวลือตำนานและจดหมายเหตุที่สืบมายานมาเนี่ยฟังได้
อืม
ว่าพระเจ้าทรงธรรมเสด็จมาที่นี่จริง
อืม
มีพระราชอุทิศถวายที่ดินให้แก่วัดพระพุทธบาทระยะกว้างยาว1 โยชน์ไปจนถึงธารทองแดงนี่จริง
ค่ะ
นะครับศาลอุทธรณ์ก็พิพากษากลับ ยกฟ้องโจทก์โดยพิพากษาว่าที่ดินนี้เป็นของวัดพระพุทธบาทเฉพาะของแปลงตายายนะครับ
อืม
ก็มีการฎีกาศาลฎีกาก็พิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์
อือฮึ
เท่านั้นแหละ หัวหน้าสำนักงานผมก็ไปขอ บังคับคดี ก็ไป ร้องขอกรมที่ดินเนี่ยขอให้สำนักงานที่ดินจังหวัดสระบุรีนะครับขอให้แก้ไขเอกสารสิทธิ์ในกรมที่ดินให้เป็นไปตามคำพิพากษา สำนักงานที่ดินจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งเขาไม่ต้องถึงกรมที่ดินนะครับเขาเห็นคำพิพากษาเนี่ย ซึ่งออกในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์นะครับเขาก็ไปรังวัดที่ดินเลย
อืม
โดยถือตำนานถือจดหมายเหตุนะครับแล้ววัดตั้งจากระยะฐานทองแดงขึ้นมาเนี่ยด้านละ1 โยชน์โยชน์กี่ไร่ก็มากี่วาก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เพิกถอน กรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงของตายายเนี่ยเป็นของวัดแล้วก็เพิกถอนแปลงอื่นด้วยนะครับที่อยู่ในรัศมีเนี่ยเพราะก็ถือว่าเมื่อปรากฏในคำพิพากษาว่าเป็นของวัดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเพิกถอนทีเดียวเลย
อืม อืม
สำนักงานที่ดินจังหวัด สระบุรีเนี่ยเพิกถอน ที่ดินในรอบรัศมี1 โยชน์เนี่ยหมดสิ้นนะครับแล้วก็แก้เป็นชื่อวัดพระพุทธบาทมาจนถึงวันนี้
อืม อืม
นั่นคดีตัวอย่างที่เทียบเคียงได้ที่เกิดขึ้นตั้ง400 กว่าปีมาแล้วนะครับไอ้นี่ 10 กว่าปีมานี่เอง
อืม
แล้วไอ้นั่นเป็นปากเปล่านะครับ พระเจ้าทรงธรรมอุทิศปากเปล่า แต่ว่ารัชกาลที่5เนี่ยมีพระราชโองการเนี่ยมีเอกสาร
อ๋อ อืม
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ตราพระกฤษฎีกาก็มีเอกสารเป็นหนังสือและมีแผนที่ท้ายพระกฤษฎีกาชัดเจน
อืม
แล้วคดีที่พิพาทกันในศาล ปกครองสูงสุดและศาลฎีกานะครับก็มีหลักฐานชัดเจนว่าที่ดิน 5,083 ไร่อยู่ตรงไหนชัดเจน
อืม
และเมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้วเนี่ยกรมที่ดินมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามคำพิพากษา
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า กรมที่ดินก็ไม่ทำการรถไฟก็ไม่ทำทิ้งเรื่องไว้อย่างนี้นะครับ
อืม
จนกระทั่งมาออกเหตุอย่างเงี้ย
อืม
คือนอกจากไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาแล้วก็ออกมติกับคำพิพากษาศาลฎีกานั่นก็หมายความว่า
อืม
ปฏิเสธ ผลบังคับตามคำพิพากษาของศาลฎีกา
อืม
ปฏิเสธอำนาจตุลาการซึ่งกระทำการในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์เพราะคำพิพากษานี้เขาขึ้นหัวนะครับในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ลงท้ายเนี่ยลงชื่อผู้พิพากษาและประทับตราแผ่นดิน
ค่ะ
ระบุชื่อศาลเป็นศาลฎีกา เพราะในตราแผ่นดินเนี่ยเดี๋ยวว่าแต่คนสมัยก่อนไม่มีใครกล้าขัดขวางหรอกครับแม้ทั้งผีสางเทพพยดายังกลัวเลยผมอยากจะพูดให้พี่น้องเข้าใจว่า
อืม
หมายของศาลนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ในสมัยโบราณพวกผู้รู้วิทยาคมทั้งหลายเนี่ยเวลาที่ไหนมีผีสางนางไม้เทพยดาอารักษ์ที่มาสิงสถิตแล้วก่อความเดือดร้อนวุ่นวาย ไล่ไม่ออกขับไม่ไปนะครับบนเชิญไม่ไปเนี่ย เขาก็จะทำพิธีขับไล่บางทีไล่ก็ไม่ไปอีก พอถึงที่สุดแล้วต้องทำไงครับ
ค่ะ
ต้องไปขอยืมหมายศาลของคนที่ถูกฟ้องคดีหรือคนที่ฟ้องคดีนะครับเอาหมายศาลแค่เอาหมายศาลมาเท่านั้นแหละขึ้นในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ลงข้างล่างประทับตราแผ่นดิน
อืม
เอาไปปัดเป่าที่บริเวณเสาหรือต้นไม้นั้นนะครับก็จะมีเสียงร้องโหยหวนเทียนดับแล้วก็หายไปเลยจนตั้งบัดนั้น
อื ม
นี่ศักดิ์สิทธิ์ถึงป่านนี้นะครับอย่าว่าแต่คนที่ต้องปฏิบัติเลยแม้เทพพยดาอารักษ์ลุกขเทวดาผีสางนางไม้ยังยำเกรงเลยแล้วทำไมไอ้ข้าการ
อืม ค่ะ
ที่รับกินที่เกินเงินเดือนภาษีเนี่ยจึงไม่ยอมรับนับถือไม่ปฏิบัติดื้อแพ่งและยังบิดเบือนนะครับ
อืม ค่ะ
พวกนี้ผมเห็นว่าถึงเวลานะครับ ที่ใครก็ตามหรือองค์กรอิสระเนี่ยปปชนี่ มีอำนาจหน้าที่โดยตรงนะครับไม่ต้องรอให้ใครไปร้องนะครับอย่าทำตัวเป็นเจวิตนะครับรอให้คนมาบนบานศาลกล่าวปปชก็รู้เองได้เรื่องนี้เป็นอย่างเงี้ยตั้งเรื่องขึ้น
อืม
หน่วยตรวจสอบของปปชนะครับสามารถตั้งเรื่องขึ้นทำการตรวจสอบไต่สวนเลยว่าไอ้ข้าการพวกนี้ <coughs> มันละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ แล้วก็ไม่สมควรอยู่ในราชการต่อไปเพราะขนาดว่าอำนาจตุลาการซึ่งศาลใช้ในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ ตรงสองศาลเป็นที่สุดแล้วเจ้ายังไม่ปฏิบัติเลย
อืม
แล้วจะอยู่ไปทำไมถ้ายำเกรงนักการเมืองนักก็ไปเป็นลูกน้องนักการเมืองไล่ออกไปซะเลยแล้วเอาติดคุกเสียให้เข็ดหลาบ
อืม อืม
ถ้าอย่างนี้บ้านเมืองก็จะศักดิ์สิทธิ์คือแปลบ้านเมืองก็จะมั่นคง บ้านเมืองก็จะอยู่ได้และถ้าปล่อยอย่างนี้นะครับผมรับรองว่าบ้านเมืองฉิบหายหมดอะ
อืม
ถ้าศาลตัดสินแล้วไม่มีใครยอมรับปฏิบัตินะครับศาลเองก็ต้องดำรงความศักดิ์สิทธิ์ของตนเองนะครับ ไม่ใช่ว่าตัดสินไปแล้วก็ปล่อยปละละเลยไม่ทำอะไร แม้กระทั่ง ออกหมายขังไปแล้วเนี่ยเขาไม่มีใครทำตามนะครับไม่ยอมขังเอาไปไหนต่อไหนได้ตามอำเภอใจเนี่ยและกฎหมายก็บัญญัติให้ศาลไต่สวนนะครับศาลต้องรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองได้นะครับ
ค่ะ
เพราะครูบาอาจารย์อันเป็นบรรพตุลาการทั้งหลายท่านสั่งสอนกันมาเป็นอันมากนะครับให้ผมไม่ได้เป็นผู้ศึกษาตุลาการแต่ผมก็ครูบาอาจารย์ก็ได้สั่งสอนมาตอนเรียนกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์หลวงจำรูญเนติศาสตร์ หลวงสุทธิมนต์นฤนาถหลวงสุทธิวาฒนฤพุทธหลวงชำนาญเนติศาสตร์
อืม
แม้กระทั่งศาสตราจารย์หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนี่ก็พร่ำสอนนะครับ ว่าศาลเป็นที่พึ่งแหล่งสุดท้ายของประชาชน
อืม
ศาลต้องทำลงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ จึงจะสามารถประสิทธิ์ประสาท ความยุติธรรมในบ้านเมืองได้คนทั้งหลายก็จะหวังศาลเป็นที่พึ่งได้แต่ถ้าศาลตัดสินแล้วก็ทิ้งทิ้งขว้างๆไม่สนใจดูแลนะครับใครจะทำอะไรก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
อืม
อย่างกรณีชั้น 14 เนี่ยถ้าศาลทำลงความศักดิ์สิทธิ์ของศาลนะครับเปิดการไต่สวนเลยว่า ได้ขออนุญาตศาลเอาตัวออกนอกเรือนจำหรือเปล่า
อืม
เพราะถ้าไม่ขออนุญาตศาลก็เท่ากับไม่ปฏิบัติตามหมายขังของศาล ศาลก็สามารถ
อืม
ตั้งข้อหาละเมิดอำนาจศาลหรือจับขังให้พวกเหล่านั้นออกไปได้นะครับ
อ๋อจะมาอ้างเรื่องของกรณี ฉุกเฉินเร่งด่วนที่ทางราชทัณฑ์ได้มีการอ้างว่าอาการของคุณทักษิณเนี่ยแบบสุ่มเสี่ยงแล้วโรงพยาบาลก็ไม่มีอุปกรณ์เลยต้องส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่ต้อง
ต้องขออนุญาตศาลก่อนครับ เพราะว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ยมีหน้าที่
อืม
ไม่ได้มีอำนาจอะไรนะครับ มีอำนาจขึ้นได้เนี่ยเพราะเป็นผู้มีหน้าที่ ในการปฏิบัติตามหมายขังของศาล เขาเรียกว่าหมายอาญาหมายอาญานี่มี5ประเภทนะครับหมายเรียกหมายค้นหมายจับหมายขังหมายปล่อย
อืม
ไอ้หมายเรียกหมายค้นหมายเรียกคือเรียกบุคคลมา
ค่ะ
ไอ้หมายค้นเนี่ยคือสั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ไปค้นในที่ที่ศาลกำหนด
อืม
อันที่3ก็คือหมายจับก็สั่งตำรวจให้ไปจับ
อืม อืม
ไอ้หมายขังเนี่ยคือคำสั่งของศาลให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยทำการขัง บุคคลไว้ตามคำพิพากษาของศาล หมายปล่อยก็คือให้กรมราชทัณฑ์ปล่อยตัวไปตามคำสั่งของศาล
อืม
เพราะฉะนั้นกรมราชทัณฑ์ที่มีอำนาจทำเหล่านี้มีอำนาจขังมีอำนาจปล่อยเนี่ย ก็เพราะว่าได้รับคำสั่งของศาลในหมายอาญานั้นๆและหมายอาญาพวกนี้นะศาลก็ระบุในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ลงท้ายก็ประทับตราแผ่นดินลงชื่อผู้พิพากษาลงชื่อศาลมา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจะทำเป็นไม่รู้ไม่ได้นะครับ
ค่ะแต่ทีนี้ในขณะเดียวกันเขาก็มีการอ้างว่าใช้พรบราชทัณฑ์ให้โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเป็นสถานที่คุมขังอื่นใดก็เท่ากับอาจจะไม่จำเป็นต้องขอไหมคะ
โรงพยาบาลถ้าคุณต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่าให้โรงพยาบาลตำรวจเป็นที่คุมขัง ต้องประกาศนะครับเพราะในกรณีที่การที่จะเอาตัวออกไปนอกเรือนจำได้นี่มี2ประเภทนะครับ
อืม อืม
ประเภทหนึ่งที่เอาออกไป โดยไม่ถือว่าถูกจำคุก ซึ่งเกิดขึ้นได้เฉพาะ4กรณี1วิกลจริตหรือจะตายถ้าถูกจำคุกผู้หญิงท้องเกิน3เดือนผู้หญิงคลอดลูกไม่เกิน3ปี
อืม อา
ต้อง4กรณีนี้เท่านั้นจึงจะขอออกไปได้
อืม
และเมื่อจะออกไปนะครับ ศาลก็จะทำไงถ้าศาลอนุญาตเนี่ยต้องไปขอศาลนะ
หยุด อา
ถ้าศาลอนุญาตศาลจะออกหมายปล่อย
อา
และเมื่อเหตุที่จะออกไปสิ้นสุดลงต้องเอาตัวมาไปรายงานศาล ศาลก็จะออกหมายขังตามคำพิพากษาต่อไป
อืม
โดยถือว่าเวลาที่ปล่อยออกไปนั้นนะไม่เป็นเวลาถูกจำคุก
อา
กรณีที่สองคือศาลเห็นว่า สมควรให้ออกไปนอกเรือนจำแต่สามารถไปควบคุม
อืม
หรือรักษาตัวอยู่ในที่ที่ศาลกำหนดได้
อืม
หรือในที่ที่กรมราชทัณฑ์กำหนดตามที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อืม
ต้องเป็นกรณีอย่างนี้ในกรณีอย่างนี้ศาลจะไม่ออกหมายปล่อยนะครับ ศาลจะมีคำสั่งว่าอนุญาตให้เอาตัวออกไปได้
อือฮึ
เพราะยังถือว่ายังอยู่ในหมายขังของศาลอยู่เพราะเวลาที่ออกไปในกรณีหลังเนี่ยจึงนับว่าเป็นเวลาถูกจำคุก
อืม อืม
สามารถนำไปหักออกจากคำพิพากษาที่จำคุกนั้นได้ แต่กรณีส่งตัวไปชั้น 14 นี่นะครับ ไม่ใช่เป็นกรณีแรกถูกไหมครับ ออกไปโดยไม่ขออนุญาตศาล และไปนอกสถานที่ที่
อืม
ไม่อยู่ในที่ศาลไม่ได้กำหนดและกรมราชทัณฑ์ก็ไม่ได้กำหนดด้วยจึงไม่ถือว่าถูกจำคุก
อืม
เมื่อไม่ถือว่าไม่ถูกจำคุกก็ฝ่าฝืนพระบรมราชโองการสิครับที่ให้จำคุก1 ปีเนี่ยก็ฝ่าฝืนหมายศาลด้วยเพราะเรื่องนี้ตอนนี้ก็เลยกระโดดหนีกันเป็นแถว
<chuckles>
จากการแถลงของกรรมาธิการความมั่นคงผมฟังดูเมื่อเช้านะครับ
ค่ะ
เวลานี้ ไม่มีหมอคนใดเลยทางกรมราชทัณฑ์ตั้งแต่ผู้อำนวยการลงมาที่ยอมรับว่าเป็นผู้ตรวจอาการนักโทษ
อืม
ไม่มีหมอนะครับ
อือฮึ
ไม่มีหมอสักคนหนึ่งกลายเป็นว่าที่ส่งไปเนี่ยไม่รู้ใครตรวจ หรือให้คำวินิจฉัยว่าอันตรายที่ต้องออกไปข้างนอกอันนี้หมอไม่มีใครสักคนหนึ่งยอมรับว่าเป็นผู้ตรวจนะครับเพราะถ้ายอมรับก็ติดคุกกันสิ
อืม
ทีนี้คนที่ส่งไปเนี่ย
ก็คือทางราชทัณฑ์
ก็ไม่รู้ใครได้ลงชื่อในนั้นหนังสือส่งตัวนั้นรับผิดชอบ แล้วหมอวายโยแถลงเมื่อเช้าเนี่ยครับเวลานับตั้งแต่แจ้งว่ามีอาการไม่สบายจนทั้งออกไปใช้เวลา4 นาที แต่ไม่มีหมอยอมรับสักคนหนึ่งว่าเป็นผู้ตรวจอาการเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็มีปัญหาแล้วถูกไหมครับ
อืม
และวันนี้ที่โรงพยาบาลตำรวจก็เหมือนกันตั้งแต่ผู้อำนวยการลงมาเนี่ย ไม่มีหมอสักคนที่ยอมรับว่าได้ไปตรวจคุณทักษิณ
อืม
เพราะฉะนั้นอยู่ที่นั่นก็ไม่มีหมอไปตรวจ
อืม
เขาจึงเรียกหลักฐานไง
ค่ะเพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ดินเขากระโดงหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของชั้น14เองก็ตามมันบั่นทอนความรู้สึกของประชาชน
เพราะถ้าเมื่อใดคำพิพากษาของศาลไม่ได้มันเหมือนเศษกระดาษนะครับที่ใครจะเหยียบจะย่ำจะฉีกจะโยนทิ้งไงก็ได้แล้วเนี่ย ศาลก็จะไม่เป็นที่พึ่งแหล่งสุดท้ายของประชาชน ความยุติธรรมในบ้านเมืองก็ไม่สามารถตั้งอยู่ได้ และถ้าประเทศใดไม่มีธรรมนะครับ
อืม
ชาตินั้นก็บรรลัยแน่นอนตามที่รัชกาลที่5ได้สอนไว้นะครับชาติใดไร้ธรรมอำไพชาตินั้นบรรลัยแน่นอนตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ภาวะอย่างนี้และประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเขาไม่ยอมตอนนี้มันเลยตื่นตัวกันต่อต้านกันทั้งประเทศไปเห็นนะครับคนเดือดร้อนที่ไม่ใช่ธุระของตัวเราแต่มันรู้สึกว่าความยุติธรรมไม่มีในบ้านเมืองนี้เพราะใครมีอำนาจหน้าที่นะครับท่านอยากดูแคลนเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะอย่างที่ท่านไพศาลได้ย้ำนะคะชาติใดไร้ธรรมอำไพ ชาตินั้นบรรลัยแน่นอน
แน่นอน
แล้วกรณีที่ทรัมป์ได้มาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย จะส่งผลให้เราถึงกับต้องบรรลัยไปด้วยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันค่ะพักกันก่อนสักครู่ค่ะ